เฮ้ยใครบ้างโทรหาพ่อกูเลยนะ
น้องแดง น้องแดงตัวในคลิปอะค่ะ จะเป็นหมาจรที่เรารับอุปการะเขามา ทีนี้เขาเห่า เขาเห่าเข้ามาในตัวบ้าน แล้วก็เห่าดังขึ้นเรื่อย ๆ อย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เราก็เลยตื่น พอส่องข้างบ้านก็เลยไปเจอโจรอะ มันกำลังแบบ กำลังงัด จะงัดหน้าต่างเข้ามาพอดี อย่างเงี้ยค่ะ
ใครบ้างโทรหาพ่อกูเลยนะ ไปดู ฮะ มันมันมันมีคนมาหน้าต่างอีแดงเห่าแล้วทีนี้มันเข้ามาเพราะหน้าต่างข้างหน้าห้องนอนเหรอเธอ คือเขาเปิดไฟแล้วแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะโทรไปหาใครน่ะ
ความเป็นจริงอะ มันไม่ได้กลัวหรอกค่ะ แต่ว่ามันตกใจ เพราะว่าหน้าต่างอะมันมี มันมีเหล็ก เหล็กดัดอะทุกบานอยู่ค่ะ ถึงงัดหน้าต่างได้ เขาก็เข้ามาไม่ได้เหมือนเดิม แต่ ณ ตอนนั้นคือมันแบบกระชั้นชิด เราก็เลยตกใจ แล้วหลังจากคืนนั้นตอนเช้ามา น้องชายก็มาอยู่เป็นเพื่อน แล้วตอนนี้แฟนก็ปิดเทอมแล้ว ก็มาอยู่เป็นเพื่อนแล้วค่ะ ไม่ได้อยู่คนเดียว แล้ว ตอนนี้ ก็เลยอุ่นใจแล้วค่ะ แต่ ณ วันนั้นน่ะมันมืด แล้วเราก็ไม่เห็นหน้าเขา เราเห็นแค่สัดส่วนแบบเนี้ยค่ะ เราก็ไม่มีหลักฐานที่จะไป ไปเอาผิดอะไรเขาได้ จะไปปรักปรำเขาได้ แบบเนี้ยค่ะ ถ้าสงสัยมันก็มี เพราะว่าผู้นำชุมชนเขาก็แบบมันจะมีไม่กี่คนที่มีพฤติกรรมแบบนี้ อะไรแบบเนี้ยค่ะ แต่แค่เราไม่มีหลักฐานที่จะเอาผิดเขาได้เฉย ๆ ค่ะ ที่จริงแล้วน้องเป็นหมาจรค่ะ เป็นหมาปั๊มน้ำมันเก่า
หมาจร
แต่เขามาขอข้าวกิน เราก็เลยแบบอุปการะเขามาเลย อย่างเงี้ยค่ะ
หน้าบ้านหรือว่า
อยู่ ใช่ค่ะ อยู่กับเราเลยค่ะ คือน้องจะอยู่ในรั้วบ้าน เพราะว่าบ้านหลังเนี้ยจะเป็นรั้วรอบ รอบขอบชิดเลย แล้วน้องก็อยู่ในรั้วบ้านเรา แต่พอดีโจรอะเขา เขา เขาปีนกำแพงข้ามมาอะค่ะ คือเขาจะมีนิสัยแบบปกป้องอยู่แล้ว น้องแดง แบบเนี้ยค่ะ เขาจะชอบปกป้องอยู่แล้ว
แสดงว่า
เขาจะห่วงคน ถ้าเขาไม่เห่าเราก็จะไม่ตื่น เราก็จะไม่รู้ตัวเลยว่าจะมีโจรเข้ามา แบบเนี้ยค่ะ มันมีหลาย ๆ เหตุการณ์อะค่ะ มันไม่ใช่แค่เหตุการณ์นี้ เราก็รู้ว่าหมาตัว ตัวเนี้ย อา รู้คุณพึ่งพาได้ เรารู้ว่าเราพึ่งพาเขาได้ ก็คือตัวนี้ อย่างเงี้ยค่ะ ก็มีคิดอยู่บ้าง แต่ไม่ได้คิดว่าเขาจะแบบขนาดนี้ ไม่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ขนาดนี้ อย่างเงี้ยค่ะ คืออันเนี้ยเราอยากจะเอามาลงให้เป็นอุทาหรณ์ เพราะว่าส่วนตัวอะ อยู่คนเดียวแล้วไม่เคยกลัวไม่เคยคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยเพราะว่าบ้านหลังเนี้ยอยู่ในชุมชนเลยค่ะข้างบ้านก็มีบ้านหน้าบ้านก็มีคือเป็นบ้านคนที่ติดติดกันเลยแล้วน้องหมาที่อยู่ในบ้านก็ดุมากที่ผ่านมาเราวางใจตลอดเราไม่เคยระแวงอะไรเลยเพราะเราคิดว่าเออบ้านคนก็อยู่ใกล้ๆแบบหลังติดๆกันแล้วน้องหมาก็ดุคงไม่มีใครกล้าเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่เคยระวังเลยแล้ววันนั้นที่สองเราก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะเจอคนจะเจออะไรเลยเพราะว่าในหมู่บ้านเนี้ยไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยแบบเนี้ยค่ะเราก็เลยอยากจะเตือนคนที่อยู่คนเดียวว่าคือสมัยเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้วแม้กระทั่งบ้านที่ไม่ได้อยู่แบบไม่ได้อยู่เปี่ยวไม่ได้อยู่ไกลเลยอยู่ในชุมชนที่บ้านติดๆกันเลยเขาก็ยังกล้าเข้ามาแบบเนี้ยค่ะก็เลยอยากจะเตือนอ่าคนที่แบบอยู่คนเดียวอยากให้ระวังกว่านี้เพราะว่าสมัยเนี้ยมันน่ากลัวกว่าแต่ก่อนมากๆแบบเนี้ยค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ